พอพอพอแค่นั้นพอค่ะ พอแล้ว <laughs> สูงแล้วนั่นก็สูงแล้วครับ สูงแล้วนะครับ จับแน่นๆนะ ดูอะไรกระรอกเหรอ ใบไม้
อืม
ใบไม้เหรอคะ จับดีๆนะ จับดีๆนะ
อืม
อืมระวังหล่นนะ ต้องพึ่งตัวเองนะ พึ่งตัวเองนะ อืม ระวังนะคะ เอาถัดจับอันล่างลงมา อ่า เอาขาเหยียบไว้ ขาเหยียบไว้ ขาเหยียบไว้ อืม อ่า ค่อยๆลงมา เอาลดมือมาด้วย ลดมือลงมาด้วย ลดมือมาด้วย อ่า อ่า ลดมือมาอีกครั้งหนึ่ง อ้าว ถึงพื้นแล้วเก่งมาก อ่า เอามือ เอาเท้าเหยียบขึ้นไป เท้าเหยียบขึ้นไป อุ๊ย โผล่หน้ามาเลย <laughs> โผล่หน้ามาเลย เอ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ยาย จ๊ะเอ๋ยาย เอ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> เอาลอดมา ลอดมา ลอดมาได้ไหมนะ ลอดมาได้ไหมนะ อุ๊ย อุ๊ย ออกมาได้ไหมนะ เนี่ยออกมาหายายได้ไหมนะ <laughs>